ชาวราศีพฤษภครับ ตั้งแต่วันที่ 23 นะครับมิถุนาถึงวันที่ 19 นะครับกรกฎาคมนะฮะ เรื่องที่ควรลุยนะฮะเรื่องที่ควรชะลอนะฮะเพื่อทำให้ชีวิตเรารู้จังหวะนะเราจะเฮงแล้วเราก็จะไม่เจ็บตัวนะครับเพราะดาวพุธก็ย้ายนะครับแค่เอาเริ่มเลยนะฮะเรื่องที่ควรลุยนะครับเรื่องแรกคือการเจรจาต่อรองครับเพื่อนๆฮะ ถ้าต้องพูดคุยอะไรเรื่องผลประโยชน์นะครับ คุยตอนนี้ครับ มีโอกาสสำเร็จครับ ไม่ว่าจะเป็นเจรจาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือเรื่องส่วนตัวเรื่องผลประโยชน์หรือต้องมีการจับคู่เรื่องการพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามนะครับที่เรียกว่าจังหวะดาวมันเด่นนะฮะในเรื่องของการคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญ หรือบางทีคุยกับลูกค้าคุยกับคู่ค้าคู่เจรจาหรืออะไรก็ตามครับเรียกว่าจังหวะดาวมันเด่นมันดีนะครับในมุมของการได้ประโยชน์อาจจะได้แบบวินวินนะคือไม่ใช่แบบเราต้องได้เปรียบบางอย่างมันอาจจะเป็นการคุยแล้วมันลงล็อกคลิก คือเราก็ได้ประโยชน์เขาก็ได้ประโยชน์นะครับหรือบางทีอาจจะเป็นการตัดสินใจเรื่องสำคัญนะฮะอะไรก็ตามคือจังหวะดาวพุธที่เขาย้ายเนี่ย โคจรดีนะฮะ โคจรอยู่ในจุดที่มันเด่นเรื่องของการตัดสินใจ การต่อรองวาจาศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้พูดคุยไปแช่งอย่าไปแช่งใครนะเดี๋ยวเป็นไปตามนั้นนะฮะ พูดแต่เรื่องดีๆนะครับพูดแต่เรื่องเป็นประโยชน์นะครับเรื่องการทะเลาะแรงๆนะครับอย่าไปกล่าวหาอะไรใครนะฮะเดี๋ยวเดือดร้อนด้วยนะครับโอเคนะฮะ นี่คือข้อแรกนะฮะข้อ2ครับผมนึกถึงว่าบางที การสื่อสารต่างๆถ้าเราจำเป็นที่จะ สื่อสารเรื่องสำคัญนะครับ คือง่ายๆคือการคุยเจรจา เรื่องสำคัญกับบุคคลสำคัญอันนี้มันเด่นฮะมาข้อแรกคือเจรจาต่อรอง แต่อันนี้ขอให้ใครช่วยเหลือ หรือบางทีจะ พูดโน้มน้าวใจคนก็ได้ หรือโปรโมทสินค้าเราก็ได้ถ้าใครค้าขาย ส่งผลงานนะครับ มีงานอะไรต้องส่งบ้างส่ง เป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือศาสตร์ใหม่ๆก็ได้นะครับสมมติว่าเรา มันเป็นความเก่งเรื่องการเรียนรู้การ present การคุยการเจรจา ฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของการคิดพูดเขียนยื่นหนังสือทำสัญญาทำเอกสารนะครับหรือโปรโมทสินค้าโปรโมทตัวเองนะครับอะไรก็ได้นะฮะคือให้คนเขาเห็นคุณค่าเราเห็นผลงานเรานะฮะ นี่ครับจังหวะดาวมันเด่น คือลุยในการทำในสิ่งที่อยากทำเป็นพิเศษ ได้นะครับ ดาวมันเสริมทำให้ ทำแล้วสำเร็จนะฮะทำแล้วราบรื่นอ่ะหรือทำแล้วมันไปต่อได้ฮะเรื่องบางเรื่องบางที โอ้ทำปุ๊บมันติดขัดติดนู่นติดนี่นะครับแต่รอบเนี้ย ติดปุ๊บหาวิธีแก้แก้ได้ปุ๊บไปต่ออีกนะฮะนี่คือจังหวะดาวที่มันเด่นทีนี้ครับ เป็นช่วงของการ วางแผนระยะสั้นนะฮะเราอาจจะไม่ต้องบอกโห สิ้นปีนี้ทำอะไรบ้างฮะเอาแค่ เดือนหน้าทำอะไรบ้างสัปดาห์หน้า มีเรื่องอะไรสำคัญอะไรก็ตามวางแผนได้ดีเนี่ยโหวางแผนแล้วทุกอย่างมันจบสวยนะฮะมันสำเร็จนะฮะ มันจัดการเรื่องสำคัญสำคัญได้นะฮะแม้แต่การวางแผน โดยเฉพาะเรื่องเงินทองระยะสั้นกันเลยนะฮะ เดือนนี้เดือนหน้าจะหมุนเงินอย่างไร จะหาเงินส่วนไหนมาจะแก้ปัญหาการเงินอย่างไรได้ เดี๋ยวมีทางออกทั้งหมดเลยนะโดยเฉพาะเรื่องเงินหรือผลประโยชน์นะฮะ เพื่อนโอเคจะซื้อไหมของสำคัญ ช่วงนี้จะโยกย้ายเงินอย่างไร จะทำเรื่องกู้แบงค์ไหม หรือจะรีไฟแนนซ์หรือเปล่า หรือเนี่ยฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้าน เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเกี่ยวข้องกับตัวเองนะฮะ คือการจัดระเบียบความคิดในเรื่องของเงินทองนะครับ หรือหาวิธีที่จะ ทำเรื่องกู้ยืมเนี่ยอะไรก็ตามนะแล้วแต่ว่า เรา กำลังทำอะไรอยู่หรือเรากำลังประสบปัญหาเรื่องของการเงินเรื่องอะไร เราจะทำสิ่งนั้นได้ดีนะครับเราจะแก้เรื่องนั้นได้นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของเงินทอง ผลประโยชน์นะครับโอเคนะฮะต่อมาครับ มันเป็นเรื่องการ เดินหน้านะฮะในโปรเจกต์ ที่อยากทำเป็นพิเศษนะครับอันนี้ผมนึกถึงว่า สมมติเพื่อนๆอยากเปิดร้านค้านะครับ อยากเปิดร้านค้าออนไลน์ อยากจะ ลงทุน อยากจะให้ใครช่วยเหลือ หรือว่าบางที เราอยากจะ ทำอะไร ที่สำคัญส่วนตัวคิดมานานแล้วนะครับอยากเอางานอดิเรกเอามาเป็น เงินรายได้นะครับอยากจะ ขายที่ขายทางอยากจะ ขายรถนะฮะซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านรถนะครับ มีของอย่างบางอย่างจะ วางขายนะฮะคือเราอาจจะไม่ใช่เป็นพ่อค้าแม่ขายเลยว่า เราอาจจะอยากทำอะไรพิเศษนะครับกับชีวิตตัวเรานะฮะ เพราะฉะนั้นสังเกตได้สิ่งที่ควรรู้ก็คืองานวางแผนชีวิตเรื่องเงิน แล้วก็หรือการจัดการเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะฮะแล้วก็งานโปรเจกต์ต่างๆที่ต้องแก้ต้องเคลียร์ก็แก้ได้ไว้วานให้ใครช่วยเหลือก็สำเร็จรวมถึงเจรจาเรื่องสำคัญนะฮะจะเซ็นสัญญา จะค้ำจะอะไรก็ตามโอเคนะคือสิ่งที่เราลุยได้นะฮะต่อมาสิ่งที่ต้องรอนะครับมันก็มีนะฮะเรื่องแรกนะฮะบางทีเนี่ย ถ้า มีเรื่องสัญญาต่างๆนะครับ ห้ามเร็วเกินนะสมมติว่าต้องตัดสินใจโอ้ ซื้อขายอย่าเพิ่งรีบ กะจังหวะนิดนึงหาข้อมูลให้ครบหน่อยนะครับไม่ใช่ไม่ให้ขายไม่ให้ซื้อนะฮะได้ทำได้ดีด้วย เพียงแต่ว่า ต้องเช็คข้อมูลให้ครบนะฮะ ได้เห็นโอ้มีสมมติเราจะขายที่มีคนไปซื้อที่โอ้ตะลีตะเหลือกนะครับ พูดคุยแต่เอามีเงื่อนไขการผ่อนเราเฉยเลย แต่เขาต้องอะไรก่อนคือต้องไปกู้แบงก์เอาที่โฉนดเราไปทำอะไรเนี่ยฮะนี่เรายกตัวอย่างเฉยว่า ทำอะไรต้อง ละเอียดรอบคอบนะครับเพราะมันจะมีการใหญ่หรือมีเรื่องสำคัญสำคัญเกิดขึ้นแน่ๆฮะในช่วงเดือนนี้เดือนหน้านะฮะแต่ว่าต้องรอบคอบนะครับเน้นย้ำรอบคอบนะฮะ แล้วก็เลี่ยงการตอบโต้นะครับ กับแฟนกับคนใกล้ตัว ด้วยอารมณ์เพราะมันจะมีเหตุให้แบบหัวร้อนนะฮะหัวร้อน ก็เลยตอบโต้แรงๆฉะนั้นเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งทุกรูปแบบไม่ว่าจะกับแฟนกับเพื่อนกับใครก็ตามนะฮะเพราะว่ามันจะมีเหตุปัจจัยให้ ทะเลาะแล้วก็มีปัญหานะครับวุ่นวายวุ่นวือได้ ง่ายนะฮะก็ต้องระวังนะครับ มันจะมีเหตุให้ทะเลาะคนใกล้ตัวนะครับไม่ใช่แค่แฟนบางที คนในบ้านนี่แหละนะครับ มีเรื่องทะเลาะเหนื่อยใจจัง กับเพื่อนกับเพื่อนร่วมงานกับลูกน้องนะฮะช่วงนี้อารมณ์จะร้อนหัวแรงนะฮะหัวร้อนมากก็ใจเย็นๆหนักแน่นเมตตา ค่อยๆคุยใช้กุศโลบายในการคุยใช้วาทศิลป์ในการแก้ปัญหานะครับ อย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความรุนแรงอย่าใช้วาจาที่เสียดแทงนะครับเนี่ยอันตรายมากมันจะเสียเปรียบเยอะเลยนะฮะโอเคนะครับต่อมา เรียกว่า ถ้าเป็นไปได้ครับอย่าตามความคิดใครนะฮะ มันจะมีคนปั่น คือต้องระวังคนแทงข้างหลัง คนหักหลังใครมาเป่าหูให้เราต้อง ทำอะไรนะเป็นพิเศษแต่ลึกๆเราไม่อยากทำก็คือเจอพวกคนทักแหละนะ ทักแล้วทำตามเลยซวยเลยนะฮะ ถ้าเจอคนทักเราอย่าเพิ่งรีบฟังก็คือฟังได้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะฮะไอ้สิ่งที่ทักเนี่ยบางทีมัน เราทำเราเสียหายนะบางทีตัดสินใจพลาดได้นะฮะงั้น ใครทักก็ทักไป เราตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับความคิดคุณอ่านหรือประสบการณ์เราก็ไม่แพ้ใครหรอกนะฮะก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็อันนี้ต้องระวังนะฮะ เลี่ยงการซื้อของที่มีราคาแพงๆนะฮะของชิ้นใหญ่นะครับหรือของที่แบบเราโดนกระตุ้นนะฮะซื้อตอนนี้นะครับภายใน1ชั่วโมงเนี่ยราคารถนู่นนี่นั่นนะฮะนะเหมือนกับเราเห็นในสื่อทั่วไปนะฮะแต่บางทีเราอาจจะเดินห้างแล้วเจอของหรือบางทีจะไปซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคา แต่โดนบีบด้วยเงื่อนไขต่างๆด้วยเวลาต้องคิดตอนนี้ทำตอนนี้ต้องโอนตอนนี้ก่อน ไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องซื้อเลยนะฮะ มันมีอะไรดีกว่านั้น ถ้าเราซื้ออาจจะเจออะไรที่แบบเงื่อนกลที่เราเหมือนเสียความรู้สึกที่หลังนะฮะโอเคครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะเรื่องที่ต้องลุยเรื่องที่ต้องรอนะฮะ23นะครับ มิถุนาถึงวันที่ 19 กรกฎาคมครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ